มีการอ่ะพนมมือ พนมมือค่ะแล้วร้องช่วยครูแอนดังๆเลยนะลูกสองมือเลยนะคะอ่ะหนึ่งสองสามสวัสดีวันนี้พบกันสุขใจพันฉันได้พบเธอ โอลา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 โอลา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  ฉันเธอมาเจอกันใหม่เป็นอย่างไร สบายดี ฉันเธอเจอกันอีกทีสบายดีฉันขอขอบคุณ ความรักอยู่สูงสูงยังไง ความรักอยู่ต่ำ ความรักอยู่รอบรอบความรักอยู่ข้างใน สวัสดี ฉันรักเธอสวัส ดี
อ่ะแล้วรูปเราไปไหน
ฉัน รักเธอ คุณครูแอนรักเด็กๆแล้วเด็กๆล่ะคะรักครูแอนหรือเปล่า
ครูแอนไหม
รักไหม
รัก รักครับ
ใครรักครูแอนบ้างชูมือให้ครูแอนเห็นหน่อยทำ I love you ให้ครูแอนสิ
น้องเฟนรัก
ไหนใครรักครูแอนทำ I love you ให้ครูแอนดูหน่อย
ยังไงสองมือ
มองหัวแล้วพ่อ
อ่า
อ่า
ครูแอนก็รักเด็กๆนะคะอ่ะคราวนี้เราจะมานับหนึ่งถึงสิบประกอบกับการจับหัว สมมุตินะ หัวนับหนึ่ง หนึ่งไหล่นับสอง เอวนับสาม หกมือนับสี่ ไล่ไปเรื่อยๆนะคะแต่เราจะนับเป็นเพลง หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด ห้าหกเจ็ดอีกทั้งแปดและเก้าสิบอีกทั้งแปดและเก้าสิบนับอีกที นับอีกทีเดี๋ยวเราจะมาทำท่าประกอบเพลงนี้นะอ่ะมา ลองดูก่อน ครูแอนจะร้องให้ฟังเราเป็นคนร้องแต่ถ้าเด็กๆคนไหนร้องได้คุณครูแอนร้องด้วยนะคะ หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองอีกด้วย
เรา ก็เห็น
อ่ะครูแอนเห็นไม่ทำนิกไม่ทำ
ไม่เห็น
คนไหนไม่ทำบ้างครูแอนเห็นนะ อ้าวครูแอนเห็นนะว่าใครไม่ทำบ้างครูแอนมีตาวิเศษ
มันก็
เอาใหม่เอาหนึ่งสองสาม
อยากลงไปแล้วนะแม่
หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่
ทำดี
ห้าหกเจ็ด ห้าหกเจ็ดอีกทั้งแปดและเก้าสิบอีกทั้งแปดและเก้าสิบ นับอีกที นับอีกที ทำได้เปล่าน้องทาม อ่ะคราวนี้ one two three four มั่งอ่ะ
อืม
หัวคือ one อ่ะ one นะ one two three four one two three four five six seven
ห้าใบ
five six seven and eight nine ten and eight nine ten Count with me count with me ทำได้ไหม มีบางคนทำไม่ได้จับผิดก็มี
ที่
บางคนจับไม่ถูกก็มี น้องครีมทำได้ไหมลูก ทำได้ไหมคะ อ่า
ได้
ทำได้ค่ะเก่งมากเลย อ่า คราวนี้นะ คราวนี้ครูแอนจะพาเด็กๆไปเที่ยวสวนสัตว์ อ่ะครูแอนจะมีวิดีโอมาให้เด็กๆดู ดูซิว่าสวนสัตว์ที่ครูแอนพาเด็กๆไปมีสัตว์อะไรบ้าง พร้อมไหมคะ ไหมลูก
ค่ะ
เด็กๆหลับตาไว้ก่อน หลับตาไว้ก่อนนะ เอามือปิดตาไว้ เอามือปิดตาไว้นะคะ
ไม่
ปิดตาไว้นะ
ค่ะ
มาไหนได้เล็ก
เนี่ยที่เราก็จะได้ดูสัตว์
อ่าเด็กๆลืมตาขึ้นมา เด็กๆเห็นอะไรไหม
อยากดูแล้วจุด
แบบนี้ใช่เลยอ่ะ
ว่าหนูหลับตาเกินสี่แล้วอ่ะ
เด็กๆเห็นอะไรไหม
วันนี้อากาศสดใสจริงๆเลยค่ะ
แต่ไม่
มีดอกไม้
ได้ยินเสียงไหมลูก
สวยงามเต็มไปหมดเลย
ได้ยินเสียง
โอ้
ได้ยินเสียง
เสียงเบาอ่ะ
ได้ยิน
ยังไม่ค่อย
เปิดเสียงดัง
เสียงได้ยินไหมคะ
ได้ยินเลย
ได้ยินเสียงค่ะ
สู่ห้องเรียน กับคุณครูแอนนะคะ ตอนนี้คุณครูแอนยืนอยู่ที่ไหนเอ่ย ยืนอยู่ที่ทุ่งดอกไม้ใช่ไหมคะ
ได้ยินเสียงไหมลูก
วันนี้นะคะ
ถามว่าตัวเองอยู่ที่ไหนเอ่ย
เด็ก มาเที่ยวกันค่ะ ตั้งแต่สถานการณ์โควิดใช่ไหมคะ
อ้าว ใครมาเขียนให้ครูแอนเนี่ย
ทำให้เราไม่สามารถที่จะเดินทางออกไปนอกบ้านได้
ได้ยินเสียงบอก
ไม่สามารถไปเที่ยวได้ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นแล้ววันนี้
ตัวเอง
จะพา ไปเที่ยวที่สวนสัตว์กันค่ะ
ดังตัวเองพูดอะไร
แต่เอ๊ะที่สวนสัตว์มีสัตว์อะไรบ้างนะ เดี๋ยวเราต้องไปติดตามกันนะคะ ในเนื้อหาวันนี้คุณครูแอนจะมาสอนเด็กๆเกี่ยวกับ
เด็กได้ยินเสียงครูแอนไหมลูก
ได้ยินค่ะ
จำนวนตัวเลขนะคะ
ได้ยินค่ะ
เราไปเที่ยวสวนสัตว์กันแล้ว เดี๋ยวเราอย่าลืมนับจำนวนสัตว์กันด้วยนะคะ ว่าสัตว์แต่ละชนิดมีกี่ตัว เด็กๆพร้อมหรือยังเอ่ย
อ้าว
ถ้าพร้อมแล้วไปกับคุณครูแอนเลยค่ะ
เอาทำมาม่าเอาหูฟังแล้วนะ
ค่ะเราก็มา
เอาไม่เห็นเนาะ
อะไรอ่ะ
ถึงสวนสัตว์กันแล้วนะคะ เด็กๆเห็นสัตว์ตัวนั้นไหมคะ ตัวนี้ใหญ่มากๆเลยนะคะ ชื่อ
ไม่
อุ้ย
อะไรก็อะไรเอ่
เห็น
ช้าง
ย
คือ
มัน
ตัวนี้
ตัวอะไรคะ
ค้าง
ช้างนั่นเองค่ะมีช้างกี่ตัวเด็กๆลองนับสิคะหนึ่งช้างมีหนึ่งตัวค่ะ
ครูครับมันค้าง
เดี๋ยวเรา
ค้าง
กี่ตัว
เดินเข้าไปในสวนสัตว์อีกนะคะดูสิว่าเราจะเจอสัตว์อะไรอีกไปกันเลยค่ะ
หนึ่งตัว อ่าต่อต่อไปตัวอะไรต่อ
อ้าวเห็นอีกแล้วค่ะ เด็กๆเห็นที่บนต้นไม้ไหมคะ
ลิงสองตัวเลย
เห็นไหมลูก มีอะไรห้อยอยู่คะ
สองตัว
เออเจ้าลิงนั่นเอง ไหนมานับลิงพร้อมๆกันสิคะหนึ่งสอง
ตาเย็นตาเย็น
ลิงอยู่ สองตัวค่ะ
กี่ตัวคะ สองตัว
เด็กๆได้ยินเสียงไหมคะ มันคำรามใหญ่เลย น่ากลัวมากเลยค่ะ
ว่า
สัตว์ชนิดนี้คือสัตว์อะไรคะ เสือนั่นเอง
เอา
เด็กๆนับเสือสิคะ มีทั้งหมดกี่ตัว
กล้องไม่เห็นนะ
เสือสามตัวเลย
หนึ่ง สองสาม
เสือสามตัว
มีทั้งหมด สามตัว
มีเสือสามตัว
นะคะ แล้วมีอะไรคะ
ตัวลูก
ไม่ค่ะ
คล้ายๆเสือเลยมันดุร้ายเหมือนกัน คือเจ้าอะไรคะ
คะ
สิงโต
ดันไว้เรียบ
นั่นเอง มาช่วยกันนับสิงโตนะคะว่ามีทั้งหมดกี่ตัว
ที่มันยังเป็น
สิงโต
หนึ่ง สอง สาม
สี่
สี่ มีทั้งหมดสี่ตัวค่ะ
ห้องเรียนออนไลน์กับคุณครูแอนทำไมไม่เห็นกล้องเลย
เดี๋ยวเราเดินเข้าไปต่อเลยนะคะ อุ้ยเข้าตัวนี้น่ากลัวมากๆเลยค่ะเด็กๆมีเขี้ยวคมด้วยนะ
คุณครูเห็นน้องบูมมั่งไหมคะ
เห็นค่ะ
คะ ก็คือเจ้าจระเข้นั่นเองค่ะ
นี่จระเข้นี่
เรามาช่วยกันนับจระเข้นะคะว่ามีทั้งหมดกี่ตัว
ไม่เห็น
เริ่มเลยนะ
จระเข้มีห้าตัว
หนึ่ง
อืม
สอง
น่ากลัวมากเลย
สาม สี่ ห้า
กินเนื้อหมู
จระเข้มีทั้งหมดห้าตัว เด็กๆอย่าเข้าไปใกล้มันนะคะ
ทำไมกล้องมืด
อ่า เมื่อกี้ผ่านบ่อจระเข้มา
ไม่อันโฟกัส
ใช่เลยค่ะครู
แอนตกใจกลัวมากๆเลยค่ะ
แต่ครูแอนเห็น
แล้
ขอ
นะ
วจะเล่นยังไง
วิ่งเข้าใต้ต้นไม้ก่อนนะคะ
น้องภูมิอ่ะ
ครูแอนเห็นน้องบูมไหมคะ
บนต้นไม้ก็มีนกด้วยค่ะเด็กๆ
เห็นค่ะ
ขึ้นไป
ทำไมน้องบูมไม่เห็นเพื่อนๆเลย
เรามานับนกกันนะคะ หนึ่งสองสาม
มีหนึ่ง
สี่
สอง
ห้า
ไม่เห็นใครเลยค่ะ
นกมี
นกมีห้าตัวนี่ไง
อ่ะมาแล้วมาแล้ว
ค่ะเด
เปิดคลิปแล้วนะ
็กๆ
หายไปอีกแล้ว
เด็กๆหายเหนื่อยกันหรือยังเอ่ย
หรือเน็ตไม่ดี
เดี๋ยวเรามาเดินเที่ยวในสวนสัตว์กัน
น้องบูม
ครูบอกว่ามี
ต่อนะคะ
ครูเห็นน้องบูมด้วย
อ่า มีเจ้ากระต่ายน้อยด้วย
จิตไม่ดีเหรอลูก
เด็กๆนับ
กระต่าย
ตัว
สี่
หนึ่ง
สอง
สอง
สี่
อ่ะ
ห้าหกเจ็ด
คือนี่
เจ็ด
หก
กระต่ายมีเจ็ดตัว
มีกระต่าย หมด
เยอะจัง
อะไร
เด็กๆเราดูตรงบ่อน้ำหน่อยนะคะ
มีแต่ภาษาอังกฤษมีรู้ปะ
อุ๊ยตรงบ่อน้ำมีต่อเต่าหลังตุงด้วยค่ะ
ตัว
เรามานับต่อเต่าหลังตุงด้วยกันนะคะ
หนึ่งสองสามสี่
หนึ่งสองสามสี่
ห้าหก
เต่าหนึ่งเต่าสอง
แปด
หกเจ็ดแปด
แปดตัวตอนนี้
เต่า
ต่อเต่าหลังตุงมีทั้งหมดแปดตัวค่ะ
เต่าหกเต่าเจ็ดเต่าแปด เต่ามีเต่าแปด
มันรู้แล้วไม่ทำอันนี้ น้อง
เด็กๆบ่อน้ำนี้นะคะ
กินมิกไหม
ไม่ได้มีเต่าอย่างเดียวนะ
ก็ไปด้วย
มีปอปลาตามดงด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามานับปอปลาตามดงพร้อมๆ
เห็นไหมคะ
ปลา
กันนะคะ
หนึ่งสองสาม
ปลาสองปลาสามปลาสี่ปลา
หนึ่งสองสาม
ห้าหก
ห้าปลาหกปลาเจ็ดปลา
สี่ห้า
เจ็ด
หก
ปลาแปดปลา
แปด
เจ็ด
เก้า
เก้า
แปด
ปลามีเก้าตัว
เก้าตัวค่ะเด็กๆ
ปลามีเก้า
เที่ยวเกือบทั่วสวนสัตว์แล้วนะคะ มาดูอีกหนึ่งชนิด
อีกแล้ว
ตัวนี้คืออะไรคะ
หน่อยแล้วนี่ตัวไหนเนี่ย
เออคือเจ้าแกะนั่นเองค่ะ
ตัวอยู่ตรงมุมนี้
หาแกะมี
สามตัว
ตัว
แกะ
หนึ่งสอง
หนึ่งสองสาม
เก้า
สามสี่
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ห้า หกเจ็ดแปดเก้าสิบ
แกะมีสิบตัว
สิบ
ตัว วันนี้หมดเวลาแล้วค่ะเด็กๆ เดี๋ยวสวนสัตว์เขาจะปิดแล้วนะคะ
เพราะว่าหนูนับได้สิบตัวเหมือนกัน
เรายังเดินเที่ยวไม่ครบเลยใช่ไหม ครั้งหน้านะคะครูแอนจะพาเด็กมาเที่ยวสวนสัตว์อีกนะคะ วันนี้เราได้รู้จัก
สี่ แปด
หนึ่ง
ไปเห็นมั้ง จิตรวัฒน์
ไปไหนแล้วเนี่ย
วิดีโอจบ แล้ว อันนี้เข้าใจไหมอันนี้ก็ให้
ครูหายไปไหน
ให้ระบายรูปสัตว์ที่มีตามเลข อันนี้เลขอะไรก็ระบาย
พ่อของครูหายไปไหน
อ้าว
ไม่รู้เหมือนกัน หน้าจอคุณครูหาย
ครูแอนกลับมาหรือยัง
แล้ว
ดูเดี๋ยวพี่จะเตรียมอันนี้ให้เขาระบาย
อ้าวเมื่อกี้ครูแอนพาเด็กๆไปไหนคะ
ตอนนั้นมันเยอะจะไม่ได้ฟัง
งงไปหมดแล้ว
พูด แล้วไม่มีใครได้ยินหนูเลย
ครูแอนพาเด็กๆไปไหนลูก
เรียนถามว่าเมื่อกี้แคนพาไปไหนมา
คนพาเด็กๆไปดูสัตว์
ไปดูสัตว์
รู้จัก
ก็มา
อ่ะตังมา
แล้วสัตว์อะไรบ้างคะ
เถอะ
มีสัตว์อะไรบ้าง
มีช้าง
มีช้าง
มีเสือสามตัว
แต่ก็
แล้วก็จระเข้
ของหนูไปไหน
จระเข้
ผู้เดง ผู้เดงและ
มีเสือ มีเสือ
แต่ด้วย สอนแบบมีจระเข้
มีอะไรอีกคะ
คุณครูก็ถามอะไรพี่หญิง
มีจระเข้ มีกระต่าย
กวาง เอ็นมง
มีอะไรอีกลูกหมดหรือยังเอ่ย
หมดแล้วเต่าค่ะ
เต่า
ค่ะ ปลา ค่ะปลา อันนี้
ปลา หรือยังลูก
เห็นน้องมิกหรือเปล่า
มีนกใช่ไหม
กดอันนั้นนะ
อ่า
เห็นมิกเปล่า
คราวนี้นะ คราวนี้นะคะเดี๋ยวคราวนี้เด็กๆตัวเองมาหนึ่งอย่าง อ่าเร็วไปหยิบของเล่นมาหนึ่งอย่าง
สิ่งที่หนูหยิบได้ก็คือแมว
อ่ะ ของเล่นเอาของเล่นเอาของเล่น
เห็นน้องมิกหรือเปล่าคะ
นี่ไม่รู้เรื่อง
เห็นน้องมิกหรือเปล่าคะครูแอน
เห็นจ้า
เอาเห็นจ้า
เห็นจ้า
ค่ะ
โก้
ไม่ค่อยได้ยินเลยค่ะ
หน้ามันเลยพอ แล้วเลย
<laughs> โอ้ยจริงเหรอไม่ค่อยจะพูดเลยเนี่ย
เออ ไม่ค่อยได้ยิน
<laughs>
เล่น
เอาใครก่อนดีนะ
เรื่องอะไรโกหกมันก็เถอะไหมเนี่ย
เอาเอาเอาฟ้าใสก่อนก็ได้อ่ะฟ้าใส ของเล่นฟ้าใสคืออะไรลูก
ป๊อปอีทค่ะ
มาดู
มันมีรูปร่างเป็นอย่างไรคะ
ค่ะ
ง่าย
มันมีรูปร่างเป็นอย่างไร ไหนอธิบายให้ครูแอนฟังหน่อยเป็นรูปร่างยังไงลูก
แบบไหน
ถามแล้วตอบ
มันเป็นอย่างไรคะ
ตัวอะไร
มันกลมๆไหมของฟ้าใสอ่ะ
หกเจ็ด แปดแปดเหลี่ยมค่ะ
คน
อ๋อมันมีแปดเหลี่ยมค่ะอ่าของฟ้าใสเป็นแปดเหลี่ยมนะคะ
กุ้ง
อ่ะคราวนี้ครูแอนเห็น
เห็น
เก้าเก้า เก้าเก้ามีเหมือนฟ้าใสเลยของของเก้าเก้าเป็นรูปทรงอะไรคะ
คงอะไร
อ่ะของเก้าเก้าเป็นวงกลมอ่ะแล้วครูแอนเห็นอีกนะ
รูปอะไร
มิก
ของคิวเป็นอะไร เลโก้เป็นรูปอะไร
อ่ะมีเหมือนกันมิกของมิกรูปอะไร
ฟังเวลา
ของมิกเป็นรูปอะไรคะ
อะไร
มิกได้ยินครูแอนไหมลูก
รูปกลมครับ
อ่ะรูปกลมๆครับอ่ะครูแอนเห็นน้องครีมของน้องครีมน้องครีมเป็นรูปอะไรคะ รูปหัวใจค่ะ อ่ะกิตกรกิตกรก็มีเหมือนเพื่อนด้วยกิตกรรูปอะไรคะ
มันจะเป็นทรงอะไร
รูปไดโนเสา
ไดโนเสาร์ครับ
ร์อ่าคราวนี้ไหนดูซิมีใครที่เป็นที่กดกดอีกไหมเนาะ หมดแล้วยังอ่าหมดแล้วนะต่อไปของน้องเบส
ถาม ตัวมัน
ของน้องเบสของน้องเบสก็กดกดเหมือนกันของเบสรูปอะไรคะ
ของน้องเบสรูปป๊อปอีท
รูปอะไรนะลูก
รูปวงกลม
อ่ารูปวงกลมอ่าต่อไป
มัน
ต่อไปต่อไปต่อไปของใครดีนะ อ่าของน้องเฟส อ่าเฟสเฟสของเล่นเฟสคืออะไรลูก
ของเบส
ของเฟสรูปอะไรครับ
น้อง
อ๋อของ คือคล้ายกัน
ของเฟซรูปอะไรลูกหัวใจ
ใจ
อ่าต่อไป อ่าน้องวันใหม่ ของเล่นของวันใหม่อะไรลูก อะไรคะ มันคืออะไรคะ
บอก
ตุ๊กตาใช่ไหม ของวันใหม่คือตุ๊กตาใช่ไหมลูก
เรามีวันด้วยนะครับ
วายทำไมพูดน้อยจังเลย
เดี๋ยวเราต้องรอเวลาเรียนต้องฟังเวลาครูถามอะไร
อ่า ต่อไป ของกาฟิล กาฟิล
ตัวเสาครับ
น้องไปเอา
อ่ากาฟิลไดโนเสาร์คร
หาลำโพงมาต่อั
บ ต่อไปน้องไทม์ของน้องไทม์คืออะไรครับ
ว่าไปเอาลำโพงมาให้น้องต่อที่ไม่ค่อยได้ยิน
โอ้ยน้องไทม์มีปืนมายิงครูแอนด้วยอ่ะ
สิ
อ่าต่อไปมีตังของมีตังอะไรคะ
รูบิก
อ่ามีตังของของมีตังรูปรูบิกรูบิกรูปอะไรยเป็นรูปทรงยังไง มันเป็น
สี่เหลี่ยม
อ่าเป็นสี่เหลี่ยม อ่าของเฟสมีมีน้องบองด้วยเหรอ อ่าต่อไป
ให้น้อง
น้องจิวของจิวเป็นอะไรครับ
เล่น
เป็นเป็นโก้
เป็นเลโก้เลโก้มีรูปร่างเป็นอย่างไร
เป็นรูปเป็นรูปปืนได้ด้วย
รูปปืนได้ด้วยไม่แต่เลโก้มันเป็นรูปทรงยังไง อ่า
โก้เป็นรูปทรงอะไร
เป็นสี่เหลี่ยม
เนี่ยเนี่ยอันเลโก้เนี่ยเป็นยังไงลูก
เลโก้เป็นรูปอะไร
เป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมตอนที่ยังไม่ได้ต่อ
สี่เหลี่ยม ใช่ตอนที่ยังไม่ได้ต่อเป็นรูปสี่เหลี่ยมอ่ะของกัปตันกัปตันมีไหมลูก
ไป
ครูถามเสร็จแล้วก็รอเอา
กัปตันมีไหม
เงิน ไอ้เองกินไปแล้วเปล่า
คะ อ่ากัปตันไม่ได้หยิบมาไม่เป็นไร อ่ะของบูมอ่ะของบูมอ่ะบูมอีกรอบนึงเมื่อกี้ครูแอนไม่ได้ยินบูม ของบูมอะไรคะ
อ้อนหูหน่อย
อันนี้เขาเรียกอะไรลูกปืนใช่ไหม
ตลาด
น้อยมันข้ามห้อง
ใช่ไหมคะ อ่าคราวนี้นะ คราวนี้นะคะเด็กๆดูนะ
ครูถามอะไร
เดี๋ยวครูแอนจะวาดรูปให้เด็กๆดูแล้วให้เด็กๆทายนะคะว่าสิ่งที่ครูแอนวาดอ่ะ คืออะไร
สั่งแล้วก็
เด็กๆเห็นไหม ตอนนี้เด็กๆเห็นเป็นรูปอะไรคะ
เฮ้ยไปใส่ไปกลางตื่นใส่เล่าตื่นออกมาคนเดียวอ่ะ
เอ๊ะครูแอนจะวาดได้หรือเปล่าเนี่ย
เล่นเลย
ออกมาเลยคน
โอ้
เด็กๆเห็นอะไรคะ
ไม่เห็นค่ะ
โอ้ย
เห็นแล้วเนาะ
ครูแอนวาดอะไรคะ
สี่เหลี่ยม
กี่ ลี่ยม
สามเหลี่ยมค่ะ
เหลี่ยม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 
อ่า สามเหลี่ยมหรือสี่เหลี่ยม
โรู้ตั้งแต่แรกแล้วอ่ะมันเป็นสามเหลี่ยม
สามเหลี่ยมครับ
อ่าสามเหลี่ยมครับอ่าต่อไปต่อไปต่อไป
ดินมา
แอนจะวาดอะไร
ตัว
ตัวนั้นน่ะอย่ามากินเพนเกอร์นะ
อ่ะแอนวาดอะไรคะ
สี่เหลี่ยมค่ะ
คะ อ่าเสียงดังฟังชัดเลยสี่เหลี่ยมนะคะ
เหลี่ยม
ต่อไป อุ้ยครูแอนจะวาดอะไรเนี่ย
ยังค่ะ
อะไรคะ
เอาเครื่องระเบิดไปไหน
โอ้ โอ้
วงกลมใช่ไหมคะ
วงวง
อ่ะ
วงวง
มองให้เป็นวงกลม
วงกลม แล้วเด็กๆคิดว่าสามเหลี่ยมเนี้ยมันเหมือนอะไรบ้าง อะไรที่เป็นสามเหลี่ยมบ้าง
เหมือนพีระมิด
เหมือนพีระมิดเหมือนอะไรอีก
ค่ะ
เหมือนร่มอ่ะแล้วเหมือนอะไรอีกคะ
เอาดังๆว่า
คาราบาว คาราบาว
อย่าหยิบสิมันดังไหม
มันหูแมว
ดัง
เหมือนหัวอะไรนะ
ไม่ดัง เหมือนหูแม
สามเหลี่
ว
อ๋อเหมือนหูแมวใช่ไหมคะ
ยม ข้าวหอมว่าไง
อ่ะแล้ววงกลมล่ะลูกวงกลมล่ะเหมือนอะไร
กลมเหมือนอะไร วงกลมเหมือน
วงกลมเหมือนอะไรคะ
เหมือนหัวคน
มัน
ดัง
ลูกบอลส้ม
เหมือนลูกบอลแล้วเหมือนอะไรอีกเหมือนหัวคนเหมือนอะไรอีกคะ
เหมือนส้มเหมือนลูกบอลนั่นแหละ
แล้วก็เหมือนกระดุม
มาตั้งสองเลย
เหมือนกระดุมแล้วเหมือนอ่ะเหมือนเหมือนอะไรอีก
เหมือนกระดุม ค่ะ
อะไรนะคะ
ดวงอาทิตย์ค่ะ
อ่าเหมือนดวงอาทิตย์ค่ะเก่งมากเลยแล้วเหมือนอะไรอีกคะ
เหมือน ยู เอฟ โอ
โอ้โหเหมือน ยู เอฟ โอ ด้วย
จริงแล้วจิ๋วอ่ะ
มันเป็นยังไงเนาะหน้าตา ยูเอฟ
ส้มค่ะ
โอ เหมือนอะไรนะคะ
งู ค่ะ คน
เหมือนคน
อืม
เหมือนโดนัทค่ะ
เหมือนโดนัทค่ะเก่งมากเลยค่ะอ่ะต่อไปสี่เหลี่ยมแล้วลูกเหมือนอะไรคะ
สี่เหลี่ยมหนังสือค่ะ
เหมือน เหมือนอะไรคะ
หนังสือค่ะ
อ่าเหมือนหนังสือค่ะ
ยังลบ
มากไหมดู
เหมือนยางลบค่ะแล้วเหมือนอะไรอีกลูก
แล้วก็ทีวีค่ะ เหมือน
เหมือนอะไรอีก
มันส้มเลยนะเนี่ย
หมด หมดหรือยัง หมดหรือยังคะ
ทีวีค่ะ
อ่าเหมือนทีวีค่ะเก่งมากเลยลูก
ทีวี
แล้วเหมือนอะไรอีกหมดหรือยัง
เหมือน
มันส้ม
เหมือนประตูบ้านไหมคะ
เหมือนอยู่หน้าเด็ก
เหมือนหน้าต่างไหมลูก
เหมือนโต๊ะค่ะ
เหมือนไหมคะ อ่าเหมือนโต๊ะค่ะเก่งมากเลยลูก
มือประตูหน้าต่างค่ะ
อ่าเหมือนประตูเหมือนหน้าต่างใช่ไหมคะ
หน้าตามัน
อ่า เหมือนตู้เย็นโอ้โห
ตู้เย็น
มีเยอะมากเลยอะ หมดหรือยังคะ
มันเป็น ป้าย
เหมือนป้าย เหมือนอะไรอีกหมดยังโอ้โห
เป็น
เหมือนหลายอย่างเลย
เอ่อเหมือนลูกบิด
เหมือนลูกบิดอ่าเหมือนอะไรอีก
เลยทำได้
หมดหรือยัง หมดหรือยังร่างรูปทรงแล้วเมื่อ
ถือว่ามัน
ดังแล้วเนี่ยดัง
กี้ครูแอนวาดสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมวงกลมด้วยใช่ไหมลูกใช่ไหมคะ
นั่งดี
ค่ะ
อ่ะคราวนี้เด็กๆเด็กๆเอาใบงาน ใบงานที่เป็น เป็นอันนี้มานะครูแอนจะบอกนะว่าใบงานไหนนะ ใบงานอันนี้
ๆถามคุณครูที่ครูแอนเห็นน้องมุมไหม
อ่ะเด็กๆเอาใบงานนี้มา
เนื้องูไหม
ลูกเห็นค่ะเด็กๆหยิบใบงานนี้มาลูก
เรื่องก็ถามที่หนูไม่รู้เรื่องอ๋อ
นี่วงกลมตรงนี้ไง
ใบงานนี้มา เด็กๆเห็นไหมคะ
อืม
ก็บุญแค่ก็อายอยู่อะ
โอ๊ ยเอามา
บอสเอ้ยเดี๋ยวน้องมันก็เลิกก็ได้แค่สองทุ่มเองบอสไปหาหน้าผ้าไป
กากบาท
เด็กๆเห็นใบงานไหมลูก
ทำเหมือนกันไหมวงกลมเนี่ย
ก็ตอบครู
ก็เอาใบงานมาน้องไม่เอาใบงานมาล่ะ
เอาอยู่ไหนอะแม่ไปเอามา
เธอเอาไว้ไหนเราไปเอาสิ
ไม่เหมือนเพื่อน ไม่เหมือนเพื่อน
ไปเอามาเร็วๆ
นี่ใบงานนี้เด็กๆเห็นไหมคะ
ขอให้เรียนแหละขอให้เรียน
อันไหนไม่เหมือนเพื่อน
อ่าเห็นไหมลูก
ไหน
เดี๋ยวเหอะเดี๋ยวเหอะเดี๋ยวเหอะ
วงกลมไม่ใช่วงกลมไม่ใช่วงกลมอันไหนไม่เหมือน
นี่ เห็นหรือยังเอ่ยอ่ะคราวนี้เด็กๆช่วยครูแอนดูสิคะว่า
กัน
อะไรที่ไม่เหมือนเพื่อน
เอามาหมดนั่นแหละ
ไม่เหมือนเพื่อนอันไหนอันไหนที่ไม่ใช่วงกลมอันไหน
อ่ะดูอันแรกดูอันแรกดูอันแรก ดูอันแรกนะ
เออดี
เร็วๆสิไม่ทันเพื่อน
อันนี้คือ
ไม่ไม่เหมือน
นาฬิกาใช่ไหมคะ
แล้วโทรศัพท์เธอ
ครูคืออะไร
นาฬิกาเป็นรูปอะไร
จะไปหิ้วไปถือทำไมไม่ต้องหิ้วไม่ต้องถือละโทรศัพท์มันจะหล่นแตก
ไม่เหมือนเพื่อน
ลูกวงกลม
เรื่อง
วงกลมแล้วลูกบอลนะลูก
เออ ดูไหนดูไหน
อ่าวงกลม
ดูดี
บอลก็วงกลม
ใช่ไหมคะ
ๆไม่ถูก
ก็ถามว่ารูปอะไรวงกลม
แล้วกระเป๋าล่ะ
รูปอะไร
กระเป๋าสี่เหลี่ยมใช่ไหมลูก
ที่สี่เหลี่ยม
แล้วกระดุมก็เป็นวงกลมแล้วอะไรที่ไม่เหมือนเพื่อนคะอะไรที่ไม่เหมือนเพื่อน
วงกลม ต้องกากบาท
อ่าอะไรที่ไม่เหมือนเพื่อน
เด็ก
บอกว่าอะไรทำอะไร
อันไหน
อ่าไม่เหมือนเพื่อนให้กากบาทอะไรที่ไม่เหมือนเพื่อน
กัน เข้าใจเนี่ยแล้วหายหมด
ใช่
ลูก
หนูทำไป
อันนี้ใช่ไหม
วงกลมแล้วนี่
แล้ว
อ่าอันนี้ใช่ไหม
แม่กระเป๋า
เนี่ย
อันเนี้ยมัน
ทำ
ไป
เหมือน
แล้วคนเดียว
เลย
ขาด
อะไร
อ่าทำหรือยังเอ่ย
ดินสอล่ะ
อ้าว
มา
ไหนเสร็จหรือยัง
เนี่ยอะไรมันไม่เหมือน
ไม่เหมือนเขา
คะ
อันไหนมันไม่เหมือนอันเนี้ยมันไม่เหมือน
อ่าต่อไป
ดูดีๆ
เสร็จหรือยังเอ่ย
อันนี้อันนี้วงกลมอันนี้วงกลมอันนี้วงกลม
เนี่ยอันไหนรูปไม่เหมือนเขา
อ่าต่อไปนะลูก อันที่สอง
อันไหนเนี่ยเสียเนี่ยอันไหนไม่เหมือนเขา
นี่
ดูดิ
สามเหลี่ยมนะที่เป็นสามเหลี่ยมนะ
เออมันกลมๆเหมือนกันหมดอันนี้ดิไม่เหมือนเขาเห็นไหมเขากากบาทอันนี้ไม่เหมือนเขา
แล้วก็ดูดู
มีแซนด์วิชใช่ไหม
ดูอย่างเงี้ย
ป่วยหาใบงานที่ก่อน
อันนี้อะไรพิซซ่าใช่ไหมลูก
กาให้มันเลยของหน่อย
พิซซ่า แล้วมีอะไรอีกคะ ระเบิดหรือเปล่าเนี่ยครูแอนดูไม่ออกรูปอะไรเนาะ
ไหมเนี่ยระเบิดเห็นไหมเนี่ยอย่าเพิ่งฟังครูพูดก่อน
แล้วอะไรอีกคะ อะไรที่ไม่เหมือนเพื่อนอันไหนที่ไม่เหมือนเพื่อนอันไหน
เปิด
อันไหนไม่เหมือนเพื่อนเนี่ยอันไหนไม่เหมือนเขา
อันนี้ใช่ไหม อันนี้ใช่ไหม หรืออันนี้
อันไหนไม่เหมือนเขา
อันไหนอันนี้ใช่เปล่า
อันนี้อะไรที่ตรงนี้ตรงนี้อันนี้มันเหมือนเขาเลย
ใช่ไหม อ่า
นี่รูปอะไร
มีตัว
อ่าทำหรือยังเอ่ย
เออก็ต้องดูดิว่าไหนมันไม่เหมือน
อ่า
ใช่ไหม
เด็กๆเอาอันที่มันไม่เหมือนกันนะลูก
ตรง
เอาอันที่ไม่เหมือนนะคะ อ่าต่อไ
อันที่ไม่เหมือน
แล้วทำไมหนูโอ้โหไปซะแล้ว
ป เอาอันที่อันไม่เหมือนนะลูกอัน
ดูอันต่อไป
อันนี้
ไม่ใช่ไป
ที่
มีสี่เหลี่ยม
กากบาทอันที่เหมือนกันนะ
กลาง
อ่าต่อไปอันที่สาม
ดู เนี่ยไหนมันไม่เหมือนดูที่ทรงไหนเนี่ย
อันที่สามดูซิอะไรไม่เหมือน
มันไม่เหมือนเขาดูนี่
อ่าอันไหนที่ไม่เหมือนดู
อันนี้
โอ้ใช่
ซิ
ดูบอกว่าให้กากบาทที่ไม่เหมือน
อันไหนคะ
ที่เกี่ยว
สอง
แล้วอันนี้อะไรที่ไม่เหมือน
เหรอคะ
ดาว
อะไรที่ไม่เหมือนคืออะไร
อะไรที่ไม่เหมือนคะ
ดา
ปลาอะไรคะ
ก็บอกคือ
อ่า
กระเป๋า
กระเป๋า เพราะว่ามันจะออกทรงกลมหน่อยอ้าวแล้วอะไรอีก
กากบาท
หน้านี้ข้อนี้อะไรที่ไม่เหมือนเพื่อน
ต่อไป ไหนไม่เหมือนเพื่อน
อะไรที่ไม่เหมือนเพื่อนคะ
อันนี้ล่อง
อ่าลมเก่งมากเลย อ้าว แล้วข้างล่างนะคะอะไรที่ไม่เหมือนเพื่อนอีก
นี่อะไร
เนี่ย
เพื่อน
เบอร์
อันไหน
ข้างล่างอะไรที่ไม่เหมือนเพื่อน
เบอร์เกอร์
อ่าเบอร์เกอร์
ไม่เหมือนเขาเนี่ย
เบอร์เกอร์
อ่า เด็กทำเสร็จหรือยังคะ
เสร็จแล้ว
เสร็จหรือยัง
เหมือนเป็นตรง
เสร็จแล้ว
เสร็จหรือยังลูก
เสร็จแล้ว
อย่านะ
โหเก่งมากเลยค่ะเยี่ยมมากเลย
แล้วส่งนี่ไปดู
ทำสิลูกทำเสร็จแล้ว
เสร็จทุกคนหรือยังคะ
ระเบิดมันไม่เห็น
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
โอ้เสร็จทุกคนเ
อั
ระเบิด
ลย
นนี้เออ
หนูเสร็จแล้ว
มิกเสร็จยังมิก
กลมๆเอออันนี้เออ
น้องครีมเสร็จ
เสร็จแล
เออ
แล้ว
้ว
ครูสิลูกอันนี้เสร็จแล้วครับ
วันใหม่ก็เสร็จแล
ห้นูเสร็จแล้วค่ะ
ว เก่งมากเลยครับ กาฟิลเสร็จหรือยังกับตันเสร็จ้ยังลูก
หนูก็เสร็จแล ว เสร็จแล้ว
โอ้
เสร็จแล้ว
เก่งทุกคนเลย
แล้วค่ะแล้ว ทีวี
อ้าว
ทีวีก็ตัด
วิวก็เสร็จแล้ว วิวก็เสร็จแล้วน้องเบสเสร็จหรือยังคะ
ค่ะเสร็จแล้วค่ะ
เก่งมากเลยค่ะ วันใหม่ก็เสร็จแล้วมิกก็เสร็จ
ดอกมัน
เสร็จแล้วค่ะครู
แล้วเนาะอ่าเยี่ยมมากต่อไปเราทำใบต่อไปลูกใบนี้
แม่ไปต่อไปมาหาหน่อย
ใบนี้นะต่อไปใบนี้นะลูกเด็กๆดูนะ
ต่อ ไม่เจอ
หาอะไรไม่เจอ
ไปไหนอ่ะ
อ้าวครูแอนครูแอนลบก่อน
ไหนใบต่อไปใบไหนล่ะ
ไม่รู้คุณครู
นะ อ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะ ครูแอน
อันนี้ก็
แม่
อ้าว
แม่ คนละครึ่งอ่ะใหม่มาแล้วแม่ยังไม่ใช้
เพื่อนมันก็ไม่จาง
ยังไม่ได้รูดไม่แรกให้พี่โบรูดพี่โบมาก่อน
ต่อไปใบไหนเนาะ
ไปไหนอะหมา
เดี๋ยวนะ ต่อไปใบ ใบนี้ อ่า ใบที่มันเป็นรูป
หาใบงาน
รถไฟเห็นไหมคะ
ทำแล้ว
อ่า รูปที่เป็นรถไฟ
ช่วยหาใบงาน
ไออ่ะ
อ่าเด็กๆเจอหรือยังเอ่ย เจอหรือยังคะ
แป๊บนึงค่ะ
อ้าวมา เรามาดูรถไฟ เรามาดูรถไฟกันสิเขาบอกว่า
แม่งมั่วไปหมด
สามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมผืนผ้า
ตัวอย่าง
วงกลมแล้วก็สี่เหลี่ยมจัตุรัส มีอย่างละเท่าไหร่ เรามาดูสามเหลี่ยมกันก่อนนะ